ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผมช่องรถดั้มสวยๆ อีฟ อุดรทรัพย์เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้พามาชมช็อตเด็ดนะฮะ สามัคคีคือพลังนะฮะ
เสียม เสียม เสียม
เนี่ย ดูละ ดูละ อยู่กับหลง อยู่กับฟูโซ่ 240 นะฮะ
โอ้ย เดี๋ยวมาทีนึงก่อนตัว
ดูฮะ ดู มันบ่ทันอยู่ นี่ครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะ รถพี่ยิง ติดครับ ติด
ค่อยๆ ขึ้น ค่อยๆ ขึ้น
เดี๋ยวนะฮะ ว่าจะขึ้นไหม
ลอง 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 ลองเดินหน้าด้วย
โอ้ ว้าว ว้าว แจ๋ว แจ๋ว ว้า นี่นะฮะ บรรยากาศ ดูรถพี่ปุ้ยนะฮะ เอื้อ เอื้อ เด็กขุนดันฮะ เด็กขุนดัน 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 เอื้อ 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 เนี่ยนะฮะ รถด้านหน้าหันมา พุ่น แล่นลงไปพุ่น นี่นะฮะ บรรยากาศหน้างานยามเย็นนะ พอแล้วนะฮะ
กำควางกูรู้ไปกำควางไปไม่ได้ครับ โอ้ยไอ้ปูนยางมากเอ็นล่มเพิ่มรวดถ้าเอารถไอ้ยิงขึ้นอยู่เนี่ย
โอ้ยเอ็นลงไปเรื่อยๆกับรถลงไปเราพากันหยุดแล้วนี่
พากันหยุดหรอก
มันสิมาเอาขึ้นกัน
ปูนยางมันเกือบเลยว่ะ
ปูบ้า ไอ้ยางมามันล่มก่อนแล้ว
มาพากไว้น้ำเด้อ
เอาจับจับจับอย่างเงี้ย
ครับอีฟอีฟครับอีฟอีฟอีฟอุดรทรัพย์ครับผมอีฟอุดรทรัพย์ครับ เอาเลย ว่า ปลาหลอยครับปลาหลอย เมก้า145ครับผม ได้ ภาคอีฟนะ
โอ้ยท้ามาข่อยแม่
ภาคไปนะ ภาคไปหน่อยนึงก่อนนะ
โอ้เพิ่นบอยกดให้เบิ่งบ่
เออเปิดภาค
มาแล้วครับผมโอ้อีฟอุดรทรัพย์ครับไอ้หลงครับมาแล้วครับจะพ้นไม่พ้นครับ โอ้หมูไม่หมูหมูไม่หมูไม่จมไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ คนครับคนแหละ โอ้คนคนวะ หลบหลบครับหลบครับ รถไถรถไถหลบรถไถหลบโอ้ รถไถก็ไม่ยอมหลบครับ
เลย
ถอยเลยถอยเลย ไปแล้วครับยางก้าวครับ ไปแล้วครับไปแล้วอีฟอุดรทรัพย์ครับผมโอ้ไปแล้วครับผมโอ้ เข้าในไม่ได้ครับเข้าในได้ไม่ได้ครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วออกได้ไหมครับผม
พอ
สุดยอดครับ
โอ้ย
โอ้ยเสือโจ้ใส่อีเนี่ย
ใส่พี่เตี้ย
ตัวด้วย
เล่นมือจุก
แนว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  ใส่เอวด้วยพี่ก้อง โอ้ ยางเก้าตัวแรง ไปอย่างเดียวครับ ไปอย่างเดียว ไปแล้ว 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 โอ้ย หมูบจุบกูบัด <laughs>
เป็นยังเบียน เล็กตัวหลวง เป็นไง มันออกน้ำมัน มองออกมองนั่นก็ตับ
ครับ เดี๋ยวคันเข่าครับ
เอ๊ะ โทษ ว่าเหมือนไปว่า
โอ้ หลงตัวแรงครับผม
ดันดินไปเรื่อยๆ
เอาตรงนี้จังไง ตรงนั่นผมมันอยู่
บอก
แล้วมันเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ ก็ดันให้กูเข้าอยู่ได้
เมื่อฝนมันตกที่ฟ้าอยู่ดอนร้อยเที่ยวกันอยู่ เนาะ คุยตัว คุยตัว มันน่ะ ยาวผมยาวแล้ว
ร้อยเที่ยวบ่ครับ
แม่น ร้อยเที่ยวหนึ่งนะ แม่น
เดี๋ยวได้ 500 เนาะ
นวดตัว
เอามา
เดี๋ยวเขาไปนวดให้ลูกพี่
นี่สิคุยลูกพี่ไง ลูกพี่ไง ลูกพี่ไง ปล่อยมันแห้งซะก่อน ได้จักมื้อบ่ คุยลูกพี่ไง ไปอุดร ร้อยเที่ยว
จางมา เส้น เส้น เส้น
โอ้ย อย่าฟ้าวเว้า มันอัดวิดีโออยู่
อุดรนี่มากเลยลูกพี่
ลูกพี่ใหญ่ครับ นี่ครับ ลูกพี่ใหญ่ผมครับ
สางอย่างเดียว
เอา เอาละ